ด้านหน้าบ้านของ บ้านที่อยู่เป็นห้องแถวตรงนี้ของชาวจีนเบตง ที่จะเวลาพวกเราเห็นบ่อยๆ ก็คือมีพื้นที่นิดเดียวนะ แต่เขาก็จะใช้พื้นที่ให้เป็นประโยชน์ ในการปลูกผัก เล็กๆ น้อยๆ เขาก็ปลูกได้นะ อย่างอันนี้น่าจะเป็นผักโขมนะ ผักโขม แล้วก็มีต้นพริก พริกขี้หนู แล้วก็อันนี้พริกอะไรอะ พริกกะเหรี่ยง ดอกใหญ่ๆ อย่างนี้ แล้วก็มี มะเขือยาว มะเขือม่วง เคยไปกินที่มิลานนะ ก็จะร้านจีนอะไรพวกนี้ก็จะมีผัดมะเขือม่วง ของแถวไหนแล้วอ่ะจำไม่ได้นะก็ไปกินหลายครั้งเหมือนกัน ก็ผัดแบบหม้อไฟด้วย แล้วก็ผัดใส่หมูสับพวกนั้นน่ะ ก็มี ต้นกระเพรา ตรงนั้นนิดนึง เนี่ย เวลาเราผ่านบ้านคนจีน ก็จะชอบมองผักที่เขาปลูกนะ อย่างที่อิตาลีเขาก็จะมีทำพวกสวนครัวเหมือนกัน ก็ชอบเห็นบ่อยอะนะ ที่อิตาลีก็จะเป็นพวกมะเขือเทศ อะไรอะ มะเขือเทศแล้วก็ แตงกวาก็มีนะ อะไรอีกอะที่เขาปลูกบ่อยๆ นึกไม่ออกตอนนี้ แต่น้องสาวที่อยู่ที่อิตาลีก็จะปลูกเหมือนกัน ก็ปลูกผักไทยนั่นแหละ หลังบ้านก็เช่าที่ปีละ100 ยูโร ก็ประมาณ 4,000 บาทนะ โอเค อันนี้ก็มะเขือม่วงมีเยอะเลย เนี่ย ก็จะเป็นลายหน่อย มี ต้นหนึ่งแต่ว่า เป็นลูกเยอะเลย1 2 3 4 5 10 กว่าลูก แล้วส่วนตรงนี้ก็น่าจะเป็นใบกุยช่ายหรือเปล่า ไม่แน่ใจ นะคะ ต้นผักโขม โหระพาหรือเปล่าด้านหลัง ไม่แน่ใจมีดอก ด้วย ก็พริก ขี้หนู ก็ สมบูรณ์แข็งแรงดีไม่เป็นโรคนะ เนี่ย ก็มีเยอะเลย ก็ทำกับข้าวอะไรก็ มาเก็บตรงนี้แหละง่ายๆ ผักโขม ตรงนี้ อันนี้ก็ค้างทำค้างปลูกอะไรไม่แน่ใจนะ มันก็ตายไปหมดละ บางอย่างเราก็ไม่รู้จักนะ นี่ พวกกะเพราอะไรพวกนี้อาหารที่เขากินบ่อยๆ ว่านหางจระเข้ อะไรพวกนี้ แม่รู้จักบ้างไหมผักแถวนี้นี่เขาปลูก กุยช่ายหรือเปล่า กุยช่าย อ่ะ โอเค ก็ตรงนี้ก็เป็นใกล้ๆ กับบนเขาของเมืองเบตงนะ บ้านเมืองตรงนี้ก็ดูไม่ค่อย <laughs> สีอะไรทาสีร่อนหมดแล้ว แล้วก็เป็นราอะไรพวกเนี้ย ก็จะดูเก่าๆ หน่อย โอเค ดูอะ ต้นใหญ่มากเลย ต้นสูงๆ ตรงนั้นนะคะ พี่สาวเราทำสวนอินทรีย์ใช่ไหม แล้วก็ตอนเช้าๆ ก็จะมีคนกวาดขยะ เขาจะเก็บใบต้นก้ามปูไว้ให้ ไม่แน่ใจว่าต้นเหมือนกันไหมทั้งสองฝั่งนะ ก็เก็บไว้ให้ก็ได้ทำปุ๋ยอินทรีย์แบบไม่ต้องซื้อปุ๋ยเลยอะ ปลูกทุเรียน 5 ไร่นะ ก็เอา นี่แหละ ได้ใบก้ามปูนี่แหละไปหมัก มีให้ดูอีกนิดนึง ตรงสวนของชาวจีนเบตงนะ สวนเล็กๆ บ้านอื่นๆ ก็ถัดๆ ไปเขาก็ปลูกเล็กๆ น้อยๆ เหมือนกัน นี่ทางไปบนเขาสนามกีฬาในหุบเขานั่นแหละ ก็ถ้าใครเคยมาเที่ยวเบตง หรือว่าดูอะไรเกี่ยวกับเบตงก็จะเห็นว่าเป็นสนามกีฬา แล้วก็มีภูเขาล้อมรอบนะ ก็ตอนเช้าตอนเย็นคนก็ไปออกกำลังกายกันเยอะ โอเค เมื่อกี้เราเข้าไปในสวนพ่อกับแม่ แล้วก็เพิ่งออกมา มาตรงห้องเช่าตรงนี้ โอเคค่ะ ก็ให้ดูนิดๆ หน่อยๆ แค่นี้นะ แล้วมีอะไรเดี๋ยวค่อยมาไลฟ์ใหม่นะ สวัสดีค่ะ ปิดก่อน